วันนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันบ้าง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เข้ามาดูเองเลยดีกว่าครับ
เรือรบกันดีกว่า
ไปดูเรือรบกันไป
นี่คือมือเอลิน
เดิน ริมทะเลกัน ตอนนี้เรามา pier39 เมื่อ8 ปีก่อนเรามากับอาม่าด้วย แล้วอาม่าหนาวมาก เราก็หนาว
ไปดูเรือกัน ว้าว
เขียนว่าอะไร 80 อะไร
80 Anniversary World War II Liberty Ship
เป็นเรือรบแบบฉลองครบรอบ 80 ปี
ชนะสงครามโลกที่สองว่างั้น
เกี่ยว
เพื่อนๆดูสิ ระหว่างทางมีเรือรบที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง และยังมีเรือยอชต์จอดเทียบท่าเต็มไปหมดเลย คนที่นี่เขาคงจะรวยกันมากๆ
มีรูปปั้นสิงโตทะเลลายเหมือนกางเกงช้างบ้านเราด้วยนะ
ก็สวยดีนะ อาทิตย์เขา อาทิตย์เขาเกิดอะ
ก็มันมี pier 1 pier 2 pier 3ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง pier 39
Rock Hard Cafe เอ้ย Hard Rock
Hard Rock Rock Hard นั่น professor แล้ว
เอามาถ่ายบ้างผม บ้างผมบ้าง
Professor Rock Hard
ใช่ไหมใช่ไหมที่ถือสองมือ
เอาให้มันสูงขึ้นได้ไหมอะ
สูงขึ้นคืออะไรไม่ได้ค่ะได้แค่นี้ ถือนิ่งๆถือสองมือ
ทางเข้ามีขายของที่ระลึกเต็มไปหมดเลย มีเขียนไว้ด้วยนะว่า Only in San Francisco
มีไหม มี voucher เหรอ
ไม่มี ทำไมมันกระพริบอยู่ขนาดเนี้ย
ก็เป็นโซลาร์เซลล์ไงลูก เนี่ย solar keychain no battery need
แต่ว่าก็
มีพวงกุญแจชื่อคนที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์ด้วย
นี่ตั๋วไปอัลคาทรัส
แคคตัส แจ็ค
มีขายตั๋วข้ามฟากไปเกาะอัลคาทราซด้วยนะ
ไหนแว
นี่ ถ้าจะซื้อตั๋วไปอัลคาทรัสขึ้นข้างบน
ไหนไหน
นี่ข้างบนกระโดดเนี่ยอัลคาทรัส
ไปละ ไปไหม
แต่ว่าตั๋วแพงไปหน่อย แล้วก็ใช้เวลานานเราคงไม่ได้ไปกัน
ไปไหม50 เหรียญหรืออะไรไม่รู้ต่อ
ไปทำไม 50 เหรียญด้วยขอท้าแบบทักทุกคนเลย ทัก
เขา
ทักทุกคนทักทุกคนจริงๆอ่ะ
ขายของ ไปค่ะ
ที่นี่เขาทำดูสะอาดสะอ้านมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ ท้องฟ้าเขาใสมาก
ตุ๊ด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 
ไม่รู้เนี่ย ขายอะไร
What ไอเดี๋ยวนะนั่นมันพระไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ Enlightenment ขายอะไรขายเทียนเหรอ
โอ้ ขายแบบ เครื่องพามั้ง
นี่ขายแมกเนตไง
ไปดูไหม
ม้าหมุนอันนี้พวกเราจำได้ ยังคงสวยเหมือนเดิมเลย
นี่คือ ไอดีแค
เหมือนแกนดอมไหมลูก
เหมือนแต่น้ำตาคนละพันเลยนะ ไม่เหมือนนะแต่ว่า
Okay, here's a nice picture for you. An impression, Titanic.
Impression Titanic
Now keep it tight. Oh, hold the sleeve.
โอเค
The sleeve, not the strap, yeah.
การแสดงโชว์ก็มีอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเพื่อนๆดูสิที่นี่
This is not well made.
คนเขาชอบนั่งตากแดดกันนะ แต่ที่นี่อากาศไม่ ร้อนทำอย่างนี้ที่บ้านเราสุกแน่ๆ
I bought it on this up. All right, keep it tight. Keep it tight. Now what you're gonna do is you're gonna walk towards each other and whack
เราถึงตรง นั้นแล้วนะ ไปดี กว่า
walk towards each other.
เอลินอุ๋งอุ๋งรออยู่
Walk towards no, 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 the other way.
อุ๋งอุ๋งรออยู่ เอลินก็ทำเหมือนกันเหรอไอวิน
Do I look like I
ช่วยจับคนละข้าง
ไม่
เหมือนกันเลย
เออ
จริงเหรอ
40 years ago?
ครับ
Here we go.
ตอนนี้เขาบอกว่า keep it tight keep it tight นะก็คือตอนนี้เขากำลังเอามือออก
Now that you're here, I'd like to take a moment and talk about high chair.
You wanna see that? You wanna see that?
นะ
For $10.
เอ้ยเดี๋ยวนะดูนั่นสิ เข้าไปดีกว่า Candy Baron
เข้าตรงนี้ลูก
Okay. Give these guys a cheer. They did a really good job.
เข้าไปข้างในละบ๊ายบาย
เพื่อนๆดูสิว่าเอลินเจออะไร ที่นี่มีขนมเต็มถังไปหมดเลย
ลูกสนใจอะไรอ่ะ
เพื่อนๆช่วยเอลินเลือกหน่อยสิคะ ว่าเอลินจะเอาเลือกชาติอะไรดีเลือกไม่ถูกเลย
Can I get an oh yeah? 45 years with
ที่นี่เป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มา sanfrancisco มานั่นก็คือการได้เข้ามาดูสิงโตทะเลนับร้อยตัวนอนอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน บรรยากาศดีมากๆ มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย เสียงสิงโตทะเลก็ร้องสลับกันไปสลับกันมา ที่สำคัญแทบจะไม่มีกลิ่นสิงโตทะเลเลย และน้ำทะเลก็ยังไม่สกปรกอีกด้วยแปลกจริงๆ
เอลินขา เอลินขา
เอลินไปไหน
เอลินพาเพื่อนๆไปที่ร้านได้ไหมคะ จะเราออกทางนี้ก็ได้นะ
เขากุญแจรถมาใส่ไว้ในนี้
เอลินจะไปไหน จะออกแล้วเหรอ
ออกแล้วครับลูกเดี๋ยวมา
ฮะ ไฟไม่ไหม้ง่ายๆหรอกอเมริกา ไฟไหม้แค่ว่า10 นาทีก็ดับละ
ไม่
อันนั้นใช่
สองคอร์ทัส
เจลหรือเปล่า
ใช่สองคอร์ทัส
ใช่
พอแวะถ่ายรูปเสร็จแล้ว พวกเราก็จะไปต่อกันที่ ghirardelli อ้อลืมบอกเพื่อนๆไป ทริปนี้จะเดินทางด้วยการเดินตลอดทั้งทริปเลยนะ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะเที่ยวก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกันในละแวก Pier 39 ทั้งหมดเลย
กดยัง ดูคนนี้เขาวิ่งวิ่งกลาง ครับผม ว่าง่าย โอ้เฮียตามสบายเลยเฮียตามสบายเลย ตอนนี้ยังไม่หิวอะไรเลย ยังเพิ่งจะเดินได้ทีแรกตลกใช่ไหม เออ
ทางคนเดินใช่ไหมตอนนี้คืออะไร
เออซื้ออะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ เออเด็กไม่กินกุ้งคุณลูกคงกับน้องกินเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ขนมจีบคือเรากำลังอยู่ตรงทางแยกนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยที่อเมริกาบล็อกที่1บล็อกที่2บล็อกที่3บล็อกที่4บล็อกที่5นู่นนะบล็อกที่6นู่น
ถนนที่นี่วางเป็นบล็อกๆเหมือนสี่เหลี่ยมเวลาเดินหากเปิด Google Map เดินทางได้สบายมากเลย ทางข้ามทางแยกก็มีไฟจราจรคอยให้สัญญาณตลอดที่สำคัญ ช่วงนี้เป็นวันจันทร์ตอนสักประมาณ 10 โมง ถนนยังโล่งมาก ไม่รู้ว่าที่นี่เขาไม่ใช้รถลนกันหรือยังไงนะ
เดินอีก 3-4 บล็อกเลยถูก speed กว่านี้นิดนึงนะแต่จูงมือกันไว้ลูก
ไม่รู้จัก
นี่คือรถโบราณ
นี่เรามาอยู่อเมริกาวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ5อ้าวเพิ่ง4เอง ว้าว
มั้ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นทำให้เราต้องเดินกลับไปที่ Pier 39 อีกครั้งน่าจะผ่านมาสัก 5-6 กิโลแล้วได้มั้ง
อ่ะสีหน้าสีหน้าสีหน้าคน
เอาล่ะ เรามาถึงghirardelliกันสักที ที่นี่เป็นโรงงานผลิตช็อกโกแลต แต่ปัจจุบันได้แปรสภาพเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ดูสถานที่ทำโรงงานช็อกโกแลตสิเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าเป็นวิวทะเล ส่วนด้านในก็ตกแต่งสวยงาม เอลินยังคิดว่าเป็นโรงแรมเลย
ตอนนี้เรามาที่ไหนโรบิน
ghirardelli
เป็น
ช็อกโกแลต experience
The Beer Garden Shop Wine Tasting Lobster Roll Ghirardelli Square.
ไม่ใช่ Yes sir.
มาจะบอกว่า รีบไป ไม่ต้องห่วงมา
แต่ดิมันเหมือนวิลลี่วองกา
คือใครวิลลี่วองกา
เออ
รออยู่
เออแดไม่รู้จักวิลลี่วองกาสินะว่า เออ เจ้าของโรงงานช็อกโกแลตอะ กินช็อกโกแลตได้ตั๋วสีทอง
ที่นี่เคยเป็นโรงงานช็อกโกแลตมาก่อน ตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1852 จนถึงปัจจุบัน แปรสภาพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและร้านขายช็อกโกแลตภายใต้แบรนด์ghirardelli
เขาบอก lobster roll อร่อย แต่แค่ไม่รู้ว่าแค่กินกุ้งไหม เว้ย
ขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย
Mustard Building
ป้าคือโรงแรมเหรอ ป้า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 
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือโรงงานช็อกโกแลต
มันเป็นโรงงานช็อกโกแลต ในนี้ทำช็อกโกแลต
แต่ไม่ได้มองเหรอ เป็นคนซอยดีล่วง
ไม่อายไม่อาย
ต้องเหรอ
ลิน ลิน ใช่ค่ะ
ghirardelli แต่จริงๆก็คือมีแค่นี้แหละ
No ทั้งหมดเลย
ที่ขายไม่ที่ขายอ่ะ
ขายทั้งหมดเลย แต่ว่าตรงนี้จะขายเป็น
mainly ช็อกโกแลตอะที่ช็อกโกแลต แต่ว่าแค่นี้ป่ะ
ใช่
ส่วนนอกนั้นก็น่าจะเป็นส่วนอื่น
มีช็อกโกแลตหลากหลายมากเลย น่ากินไปหมด
ฮะ
ได้แค่25 กรัมเหรอ
ช่างกันสนุกเชียว
ใช่เหรอ
8 pound 8 ounce
ยังอีกเหรอ
8 ounce.
เอลินตัวนี้ก็เป็นที่ทำช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไฟเนอร์
เอาไปดูกำแพง เมื่อเกิดมันจะวิ่งขึ้นไปขึ้นข้างบน
เพื่อนๆ ดูกำแพงตรงนี้สิ เป็นช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะ
ไม่บอกก็ไม่รู้ว่านี่คือghirardelli อะ หรือว่ารู้ ดูออกว่า
ไม่ออก มีแบบ sense of taste ที่แย่ แต่ว่า
เป็นที่ตัวเรา
ไม่ออก
ไม่หรอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันเป็นการขายโฆษณา นี่ก็เรา uphill ไป คนที่เนี่ยเวลาเขาซ่อมถนน เขาจะปิดถนนที่ทำให้เสร็จเลย ไม่แบบว่าไม่แบบปิดถนนนานๆหรือใช้เวลานานๆเนี้ยไม่
ที่ไทยเขาปิดถนนทีใช้เวลากี่เดือน 3-4 เดือน
นานอยู่ นี่ถนนเส้นนี้downhill ไป จะเรียกว่าชันสัก30 กว่า 40 องศาได้นะ บ้านที่นี่เขาสร้างกันบนพื้นเอียงอะลูก แต่ว่า ข้างหลังเอลินอะรถเขาจอดกันได้ไงก่อน
เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่
ใครไปใครมาที่นี่ก็จะแบบมาดูว่าเฮ้ย รถเขาเข้าจอดได้ไงก่อน
ๆว่าได้นะ โอ้แต่อาหารหลังออก แต่อาหารหลังอย่างเงี้ยน่าจะยาก
มันเอียงไง
เนี่ยนี่หันหลังยังไง จอดข้างหน้า จอดนี่เลย
จอดเข้าไปเสียบอะแต่ว่าไม่ยาก
อย่าต้องดูนี่
ถ้าขับเป็นก็ไม่ยาก ไม่น่ายากมากมั้งคิดว่าแดกก็ทำได้ แต่ว่าถ้าถอยหลังเข้าไปอย่างเงี้ยถือว่ายากมาก
แค่หลังจับอะ
สรุปเราไปกี่วันเลย
วันที่ 3 ไปไหน เราเนี่ยถึงแคลิฟอร์เนียพาร์คแล้ว ที่ตรงนี้เนี่ยที่มีหมาไงลูกสาวมาดูเร็ว
หยุดแกแล้วเห็นมาหยุดจะไม่รู้ว่าเกิดอะไร
อะไรนะคราวนี้ได้บอกกันละ กี่วัน
อยากเข้าไปดูเนี่ย
แป๊บนึงนะเราขอคิดก่อนตอนนี้คิดไม่ออกเนี่ย
อยากให้เกณฑ์เราไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดิ อโยตี้กันเลย
เออระวัง
แต่อยากให้เกณฑ์เราเอ้ยป๊าป๊า
High Street
บ้าน
ตรงนี้เป็นแคลิฟอร์เนียพาร์คเขาเอา สุนัขมาเดินเล่นกันในนี้ โอ้ดูสวยอ่ะ ตัวนั้นเหมือนกวางเลยลูกเนี่ยตัวสีขาวนั่นเหมือนกวางเลย
คิดว่าไม่นะ แต่ว่าตัวนี้น่ารักดี ถ้าหลงที่นี่ก็คือแตกเลย มันก็เลยไม่มีตัวเลือกมาก ก็คือต้องตามอย่างเดียว
อันนี้เขาบริจาคสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ฮะ
เขาบริจาคสกูตเตอร์ไฟฟ้า
จริงเหรอ
มันบริจาค
ไม่ บริจาคแน่นะ
เอากลับบ้านเลยอะ
ไม่ใช่ว่าแบบ
โดนจับเลยอ่ะ
โดนจับเลยนะ <laughs> ตำรวจอเมริกา OP
OP คืออะไร
O Power มั้ง
เดินไหวปะ
ได้อยู่
อ่ะน้องไหวปะ
ก็เหมือนโดนขึ้นดอย เออ
ไม่เหมือนที่ชันมากนี่ว่านี่แบบ45องศาได้อ่ะมี
ออกจาก Ghirardelli พวกเราก็เดินกันไปต่อที่ Lombard Street ตรงนี้เป็นถนนคดเคี้ยว ที่เรียกว่า Crooked Street ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันชันมาก คือถนนที่นี่ขึ้นขึ้นลงลงเป็น hill ถนนที่นี่บางทีก็เอียงได้ถึง 30-40 องศา
เหมือนที่นั้นวันนั้นที่เราไปเชียงใหม่แล้วเดินอ่ะ
ทำให้พวกเรากว่าจะเดินขึ้นไปได้เหนื่อยแทบตายเลยดูเอลินกับมาม้าสิ
เรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว
เรามาอยู่ด้านบนของ sanfrancisco Park แล้ว
Yes sir กดคีย์บอร์ดเล่น
ดูสิหมาตัวนี้ตัวใหญ่มากอะ
Where?
สีน้ำตาลเหมือนมี grizzly อะ
ระหว่างทางเราเจอรถแบบไม่มีคนขับด้วยนะ น่าทึ่งมาก อีกหน่อยคงไม่จำเป็นต้องเรียนขับรถกันแล้วแน่ๆ
โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมอะถ้าลูกทำธุรกิจโรงแรมเสาร์อาทิตย์ลูกต้องเปิดเลยพนักงานห้ามลาเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวคนมาเที่ยวช่วงไหนอะวันจันทร์หรือคนมาเที่ยวช่วงวันเสาร์อาทิตย์
แต่เรามาวันพฤหัสนะ เอ้ย กล่องเมลบอกกล่องเมลเขาเป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วดูนั่นสิกล่องเมล
Yeah, it is. โอ้เรามาผิดทางอะ
จริงใช่ไหม จริงใช่ไหม
จริง
ที่ Lombard ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงมาก จะเห็นว่ามีคนรอถ่ายรูปและขับรถลงไปตามถนนคดเคี้ยวตลอดเวลา
ลงค่ะลงค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งลงนะคะ ขอถ่ายรูปมุมบนก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปมุมล่างนะคะ
ถ้าลงนะสไลเดอร์ลงนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวล้ม It's okay, you can.
อันนี้เขาเรียกว่า Lombard Street นะ ตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่เราเรียก Crooked Street
ลำบาก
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 Crooked ก็คือคดเคี้ยวนะคะลูก
ลำบาก Street เห็นด้วยสไลเดอร์อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ แต่มือจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ
สไลเดอร์ไม่ได้ ต้องอันนี้ต้องเอาออกไป แล้วก็ให้อยู่ตรงนี้จะสไลเดอร์
แต่มือจะเลอะเทอะหน่อยนะ
ทำอะไรไม่รู้ลงกัน
ว้าย วิว นี่แข็งแกร่งมากเลยไม่บ่นเลยขึ้นมาลำบาก บ่น ก่อนใครเลยอ่ะ
เออเราต้องไปหาเซเว่นเซน แล้วเซเว่นเซนอยู่ไหนอีกอะ
อ๋อเซเว่นเซนอยู่ข้างบน
อ้าว
ไปไหมคะไปไหมคะไปไหมคะ
ลูกค่ะขอบคุณนะคะ
อาวินระวังลูก เข้าไปเข้าไป
มาขอเช็คหน่อยได้ไหม
ได้ไปไหมคะลูก
โอ้ my god
โอเคอาวินหลบหน่อยลูก
กิ้งไปได้ไหมสไลเดอร์ไปนะคะ
ด้านบนของถนน lombard เดินไปอีกไม่ไกลจะเจอร้านไอศครีมเซเว่นเซนสาขาแรก
เส้นที่
ที่ตั้งอยู่
แต่วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะเขาปิด
เซเว่นเซนสาขาแรกตั้งอยู่ที่นี่ แต่เสียดาย วันนี้เป็นวันจันทร์ร้านปิดซะก่อน เราเลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปชิมไอศครีมอร่อยๆพวกนี้กัน
อ๋ออดเลยอ่ะอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องข้ามก็ได้คุณอยู่ฝั่งไหน ล้างนิดนึง จำได้ว่ามันขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ ตัวข้างหน้างง อะไรอะ
ยังไม่ลง อยู่สูง
ฟ้าเหยียบเท้า
ถ้าเราหมดแรงแล้วอาแปะเลยมารับที่นี่ แล้วพาพวกเราไปต่อที่โบสถ์คาทอลิก Saint Peter and Paul ที่นี่เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่อลังการมากตามกำแพงโบสถ์และเพดานก็สวยมากๆ ที่สำคัญสถานที่นี้เงียบมากๆ พวกเราตะลึงไปเลย พอออกจากที่นี่พวกเราก็เดินตามไปต่อที่ coittower อาอึ้มเล่าให้ฟังว่า coittower ถูกสร้างขึ้นโดยมิสซิสคอยโดยมีเรื่องราวเล่าว่าถูกสร้างขึ้นเพราะใช้เป็นที่สอดส่องดูโจรขโมยเข้ามาบุกรุกในหมู่บ้าน หรือใช้เป็นจุดรวมคนของคนในหมู่บ้านเมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือสร้างขึ้นเพื่อความสวยงามของเมืองที่เธอรักเพื่อนๆคนไหนรู้ฝากตอบที่คอมเมนต์ของพวกเราด้วยนะครับ
พอขึ้นไปด้านบนจะเป็นจุดชมวิวรอบเมือง แต่พวกเราไม่ได้ขึ้นนะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายคนละ10 เหรียญ พวกเราเลยเดินแค่ชั้น2แค่นี้ก็มองเห็นวิวสวยๆแล้ว
วนมาด้านข้างจะเห็นวิวของเบย์บริดจ์
มองไปไกลๆ ถึงตึกทรานอเมริกาเลย
อ๋อตึกทรานส์อเมริกาเฮีย
เพื่อนๆหมดแรงกันหรือยัง พวกเราใกล้จะหมดแรงแล้ว ที่สุดท้ายที่พวกเราจะไปคือ
ตอนนี้เรามาที่
pier 7
นะครับลูก ดูซิเป็นยังไงบ้าง
Yes sir. 31เอ้ย39ถูกแล้ว
โอเค
แต่วิ่งเลย จะไปก่อนเลยไหม
28 วิคุณ
ฝาลาบ
นี่ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะคุณ แล้วมันก็มีสะพานแล้วมันจะมองไปถึง
เฮ้ย เดี๋ยวจะดิแท็กซี่ <laughs> เพิ่งเห็น
ทำไม
ส่วนคนนั้นส่วนคันนั้นมีคนขับเอ้ย
รู้ว่าทำไมกล้องอันนั้นมันหมุนหมุนหมุน
คันนั้นไม่มีนี่นะ
อันนั้นมันหมุนหมุนทำอะไรอะลูก
เออแจ้ง
จับ คนจับ
ฉันเพิ่งเคยเห็นแท็กซี่เนี่ย ส่วนอันนั้นมีคนขับละ
เนี่ยลูกตรงกลางนี่ที่เป็นทางยื่นออกไปคือ Pier 7 ลูก
เราจะเข้าไปเหรอ
ใช่ครับลูก เขาบอกถ้าเราเดินเข้าไปสู่ตรงสุดตรงนั้นน่ะเราจะเห็นมุมสวยๆลูก
มุมเกาะคาทัส สวยงามครับผมก็เห็นคุก
โยโย
จะพูดอะไร ประหลาดเท
นี่ไง Pier 7
น้ำน้ำน้ำ
It's in the middle between Pier 5 and 9.
หกละเจ็ดละ
And then we can see the big ship. ระวังหลุมนะลูก
White sturgeon คาเวียร์
เออ
ถ้าอยากตกคาเวียร์แต่เขาบอกว่าห้ามกินสเตอร์เจียน
เอลินมาตรงนี้ลงค่ะลูก
มันเขียนไว้เลย serve for week ที่แบบ
หมายความว่าไง
serving อ่ะที่มีแบบตัว S อะ
เขา serve for week เหรอ
แบบ กินได้
คะ
นั่นนี่แบบ serving เติม s serve เติม serve ไม่เติม s แล้วก็เขียนว่า do not eat เลยอะ
ไม่เอาไม่เอาเฮีย
แล้วสเตอร์เจียนคือแบบ do not eat
เปลี่ยนคน
เหรอทำไมอ่ะ
เปลี่ยนของ
สงสัยเขากะว่าจะให้
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่เปลี่ยนของแล้วอันนี้ของ
ไม่รู้อะ มันเป็น
วัดดูตรงเงา
ปลาที่ให้
ตรงเงาเหมือนป๊าป๊าใส่หมวกอะ
มันเขาเรียกอะไรปลาที่ให้คาเวียร์เขาก็เลยคิดว่า ควรจะเก็บมันไว้ให้มันมีลูกเพิ่มปะ
โอ้ maybe
คิดว่า
แจ็คสเปโร่แจ็คสเปโร่
เพราะว่ากว่าจะได้คาเวียร์ก็50
วินแจ็คสเปโร่วิน
ปี แบบ มาดูที่ฟูด้วย
นี่ซาน
ขอดูก่อนได้ไหมขอดูก่อนได้ไหม
เรืออะไรอะลูก
ดู
มีเรือท่องเที่ยวขนาดใหญ่จอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย แต่จุดไฮไลท์ของที่นี่คือ เมื่อไปไกลๆในทะเลแล้วหันหลังกลับก็จะเห็นวิวเมืองซานฟราน
หันมาลูก
ตำแหน่งตรงกับตึกทานอเมริกาพอดีเลย
มีโลมาไหมคะ
นะ
กลับ
เซอร์เจียนคือปลาคาเวียร์ รู้จักปลาคาเวียร์ไหม
คาเวียร์ไม่อร่อย
โอ้
คาเวียร์เหมือนไข่
เอาคาเวียร์เปรียบเป็นอะไรไข่ อะไรนั่นแหละไข่ปลา ไข่ปลาเซอร์เจียน
คาเวียร์รสชาติไข่กบ เลมอน
มันเป็นรสชาติแบบ
มอน
เค็มๆ
วันนี้พวกเราเหนื่อยกันมากแล้ว ขอกลับไปหาอะไรอร่อยๆกิน เดี๋ยวกลับมาลุยต่อกันใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย